ค่ะเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะไม้พาเลทอ้อยนะคะ อันนี้ก็เก้าอี้หัวล้านค่ะ เก้าอี้หัวล้านที่ทำไปวันก่อนที่ว่า6ชุดนะคะ ก็อันนี้สีก็ทาเสร็จแล้วนะคะนี่อาจเป็นครั้งที่2อาจจะทาครั้งที่3อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้สียังไม่เสมอกันค่ะ สียังไม่เสมอกันก็จะคงอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ต้องขัดเหมือนเดิมค่ะก็ใช้กระดาษทรายเบอร์0ขัดก่อน แล้วก็ค่อยลงสีอีกนะคะ ก็ทั้งหมดก็8ตัวก็24ตัวค่ะ6ชุดก็24ตัวตรงนี้ก็ถึงขั้นตอนที่ว่ากำลัง จะลงสีนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูโต๊ะ ที่เราทำมันก่อนนะคะ อันนี้ทาสีรอบ3แล้วเป็นฝุ่นอันนี้ก็คือลองปัดฝุ่นดูก็จะได้แบบสีประมาณนี้ค่ะ12ตัวค่ะ โต๊ะนี้12ตัวค่ะก็อันนี้ทำสีเรียบร้อยค่ะอันนี้สีครั้งที่3แล้วนะคะ อันนี้แค่เราเช็ดหน่อยก็ส่งได้แล้วงานตรงนี้ รอเก้าอี้เสร็จแล้วก็ส่งพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ ฝั่งโน้น5ก็จะมี ชุดนี้ก็จะมีเก้าอี้ หัวล้านเก้าอี้มีพนัก ทั้งหมดเก้าอี้มีพนักก็6ชุดเก้าอี้หัวล้านก็6ชุด มาที่โต๊ะก็12ตัว ค่ะตรงนี้ก็ รอวันที่จะส่งพร้อมกันค่ะคือวันที่20ค่ะ งานก็เสร็จไปประมาณ 80% แล้วค่ะอีก 20% ก็ คืองานเก็บสีอีกรอบหนึ่งก็ส่งได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมไม้พาเลทอ้อยค่ะ ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ